โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับเข้าช่อง RiN Channel นะคะ วันนี้เราก็จะมาอัดเกม Plants vs Zombies หลังจากที่เราหายไปนานมากแบบว่าเป็นอาทิตย์เลยไม่ได้อัดเพราะว่า อ่าเราติดอันดับราชาแล้วก็ คลิปที่ตัดสบู่เออตัดสบู่เป็นคลิปที่ดูเพลินมากเลยนะเฮ้ย ถึงแม้มันจะไม่มีสาระก็ตามแต่ว่ามันเพลินอะเออมันเพลินก็จบละตอนแรกเราเล่นด่านด่านอะไรวะเออช่างมันเถอะเราเล่นด่านน้ำแข็งเออเราเล่นด่านน้ำแข็งจนป่านนี้เราก็ เล่นแต่ว่าไม่ได้อัด เออเพราะว่าเพราะอะไรก็ไม่รู้อ่ะมันไม่ได้อัด แล้วกินอาทีก็ มาถึงด่านที่ไกลมากซึ่งด่านนี้เป็นด่านที่โคตรจะยากเลยเล่นแบบเล่นผ่านยากมากแล้วก็จะเลือกไปไอ้นั่น เดี๋ยวนั้นแล้วทำไมต้องต้องเลือกไฟทั้งที่ ทั้งที่เราไม่ได้ตัวถั่วไปแล้วก็ เอาไอ้นี่ไปแล้วกัน เออวงกลมเผื่อจะมีประโยชน์บ้างไปถามจริงไอตอนแรกที่เล่นเกมนี้ก็แบบว่าเฮ้ยมันเกมนี้มันก็ไม่ได้ยากเลย โอ้มาสามตัวยังหาทางไม่ถึงเลย โอ้เกลียดตัวหลอกมากเลยจะมาทำไมวะเนี่ย โอ้ยจะบ้าตายวะ อย่าเตะนะ อย่าเตะ อย่าเตะอย่าแม้แต่จะเกะ นี่โดนไป เกลียดมากเกลียดตัวเตะมันจะเตะอะไรนักหนาของมันก็ไม่รู้ โอ้พระเจ้า โอ้มันยัดนัดยากันมาไงวะเนี่ยเราไประเบิด อาร์ พี จี ตุ้ม โอ้ ให้มันรู้ว่าใคร ไม่นะ ทัวร์ โอเค เรามาแน่กันดีกว่าโอ้โหเกลียดไอ้นั่นมันอะไรเนี่ยสายลุงเรนโบว์เหรอ รับไปแต่พลังแห่งนั้น ตีปอกปอกใต้โหสู้แม่น้องพี่แม่เหล็กไม่ได้หรอก พี่แม่เหล็กเก่ง ไม่นะตังค์ไม่พอใช้นั่น ระเบิดตุ้ม ไม่ว่าจะเป็นใครหน้าไหนก็ไม่สามารถเอาชนะกับพี่ได้ได้พี่ระเบิด อาร์ พี จี ได้ โอเคใช้นี่อันหนึ่งแล้วก็นู่นนี่นี่นู่นปุ๊บปิ๊บปั๊บเต็มหมดเลย เรามาเชื่อกันนั่นดีกว่า ใส่เส้นโว แล้วก็เอานี่มาแม่เหล็ก ไม่นะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราดูข้างหน้าได้ไงเนี่ย ไม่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 อย่าอย่าอย่า อย่าแม้แต่จะคิด อย่า ทำไมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย ปาฏิหาริย์ผ่านเฉย เล่นตั้งนานไม่ผ่านอาทิตย์ผ่านเฉยสุดยอด เยี่ยม อะไรเนี่ยตั้ง